ถ้าเราพาแฟนที่เจ้าชู้เนี่ยมาสะกดจิตนะคะ เขาจะหายเป็นโรคหายเป็นคนเจ้าชู้ได้ไหม โอ้เคสนี้ครูบอกได้เลยว่า ยากเลยนะ แต่ว่ามันมีแต่ มันอยู่ที่เจ้าตัวค่ะ ถ้าเจ้าตัวอยากหายเผลอๆไม่ต้องมาถึงมือครูไม่จำเป็นต้องมาหาครูเขาหายเองได้ ถ้าเขาอยากหายนะแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ได้อยากหาย เพราะว่าเขาเห็นแก่ตัวเขาได้ประโยชน์ไงเขาได้ประโยชน์จากการที่มีผู้หญิง2คน3คนแบบอะไรคือเขาก็ไม่อยากหายไง มันเป็นสันขวานอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เคสนี้เดี๋ยวเท้าความนิดนึงที่น้องมาถามเรื่องนี้เพราะว่าน้องมาสะกดจิตแล้วน้องเห็นว่าการสะกดจิตมันเปลี่ยนชีวิตน้องได้เฮ้ยสะกดจิตถ้าถูกเรื่องนะมันเปลี่ยนชีวิตคนจริงๆน้องเขาได้งานใหม่นะคะได้งานที่เงินเดือนดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนคือน้องตกงานอยู่พักนึงเลยเป็นปีเลยแล้วน้องมาได้งานที่ต้องจับไมค์ในการบรรยายคือน้องเป็นคนมีความรู้นะคะ ทีนี้น้องไม่มั่นใจที่จะขึ้นบนเวทีน้องรู้สึกเครียดทุกครั้งที่ตัวเองจะต้องขึ้นไปพูดแล้วมีคนมาฟังเยอะๆรู้สึกเกร็งรู้สึกแบบแล้วอึดอัดถ้าวันไหนคือน้องไม่ได้มีงานทุกวันนะมันจะเป็นบางช่วงเหมือนน้องอยู่ฝ่ายคล้ายๆ HR ฝ่ายที่ต้องอบรมสัมมนาแล้วบางทีน้องต้องออกมาพูดคว้าไมค์เนี่ย ดูเหมือนมันเป็นเรื่องเล่นๆแต่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะดูเหมือนไม่ทุกข์แต่มันทุกข์นะสำหรับคนที่เขาต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ถนัดนะบางคนกลัวการพูดต่อหน้าชุมชนมากๆแล้วพอทุกวันรู้ว่าวันนี้จะต้องขึ้นพูดเขาจะเครียดแล้วมันก็เป็นความเครียดสะสมพอน้องมาสะกดจิตเนี่ยก็มาหลายครั้งก็มาครูมานั่งสอนเรื่องของ mindset การหายใจนะคะหลักคิดนะคะว่าพอดีครูทำเรื่องเกี่ยวกับครูเนี่ย เรียนเรียกนะ เป็นสมาชิก Toastmaster ด้วยนะคะที่มีทั่วโลกนะที่เป็นสถานที่ที่สร้างผู้นำนะคะสร้างผู้นำแล้วก็เน้นการพูด Public Speaker ต่อหน้าสาธารณชนแต่อันนั้นมันเป็นแบบว่าหลักสูตรไม่ใช่หลักสูตรสิมันเป็นคลับมันเป็นคลับที่มีทั่วโลกอ่ะมันใช้ภาษาอังกฤษอันนี้ของน้องเนี่ยเขาใช้ภาษาไทยนะคะน้องก็เลยไม่ได้เข้า Toastmaster เขาเลยมาเรียนคล้ายๆเรียนต่อจากครูอีกทีนึงอ่ะแต่ของครูเรียนมาเป็นภาษาอังกฤษใช่ปะก็ไปถ่ายทอดให้น้องเฮ้ยเชื่อไหมน้องเขาชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะเปลี่ยนหมายความว่า หลังจากที่น้อง train ไปแล้วเนี่ยน้องรู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตมันง่ายขึ้นพอเวลาวันไหนที่น้องต้องจับไมค์น้องรู้สึกสบายๆชิลๆนั่นแหละ ถ้าเราออกไปจากความกลัวในชีวิตจะง่ายขึ้นเคยมีบางคนที่เขากลัวแมลงสาบเหมือนกันค่ะเขาก็มาสะกดจิตนะ ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นไม่ใช่เรื่องตลกเหมือนกันเพราะว่าน้องอยู่ในสถานที่ที่ควบคุมไม่ได้มันแค่เป็นอาคารพาณิชย์แต่แล้วบางทีแมงสาบข้างบ้านมันก็มาเยี่ยมเยียนมาอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันก็มาตามท่อใช่ไหมแล้วทุกครั้งที่น้องเจอน้องจะ panic แล้วน้องรู้สึกว่าเวลาจะทำงานอะไรไม่มีความสุขเพราะเวลาจะเข้าครัวเข้าอะไรเฮ้ยมันมาเมื่อไหร่อะไรเงี้ยสะกดจิตแล้วเดี๋ยวนี้น้องหายละ หายกลัวแล้วก็บอกเอ้ยชีวิตมันง่ายขึ้นจริงๆอ่ะไอ้เรื่องบางเรื่องอ่ะมันใช่มันสะกดจิตแบบนี้ได้นะคะเพราะเราเองเราอยากจะหายไงคืออย่างน้องที่กลัวแมงสาบก็อยากจะเลิกกลัวแมงสาบคือพอเห็นนะก็แค่ไม่ชอบแต่ไม่ถึงกับโอ้โห panic ใจสั่นมือสั่นเหงื่อออกมือไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอย่างน้องที่เขาแบบขึ้นเวทีพูดต่อหน้าสาธารณชนแล้วน้องไม่มั่นใจอันนี้ก็เป็นความทุกข์นะมันเป็นอาชีพไม่ทำก็ตกงาน นะคะทำก็รู้สึก เพราะว่ามันเป็นความกลัวส่วนบุคคล อันนี้มันไม่มีเหตุผลหรอกนะครูเชื่อว่าหลายคนน่ะกลัวกลัวการพูดต่อหน้าสาธารณชนใช่ป่ะ อันนี้น้องเขาทำเสร็จเขาหายเนี่ยเขาสะกดจิตเขาหายแล้วชีวิตเขาดีขึ้น เขามาด้วยความอยากหายถูกป่ะ เพราะฉะนั้นผู้ชายที่จะมาสะกดจิตแล้วอยากเลิกหายเจ้าชู้เนี่ยนะคะ เขาจะต้องกลัวความเจ้าชู้ค่ะ เช่นอะไรบ้าง โดนขู่ สามีของผู้หญิงที่เป็นชู้มาขู่ฆ่ามาขู่ทำร้ายจริงๆนะเห็นมันไม่มีข่าวออกบ่อยๆค่ะที่แบบว่าเรื่องชู้สาวแล้วโดนฆ่าเนี่ย ฆ่าจริงๆก็มีขู่ฆ่าก็มี ตายจริงๆก็มีเยอะแยะไปหมดนะคะเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรเงี้ย แล้วเขาเห็นโทษเนี่ยหรือบางคนตกงาน มีเคสหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหทำงานราชการเป็นรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งที่รายได้สูงมากค่ะเป็นแสนคือมันไม่ใช่รายได้ธรรมดามันมีเงินผลประโยชน์อย่างอื่นด้วยเดือนนึงเป็นแสนแสนบ้านหลังใหญ่มากๆนะแบบคือชีวิตดีมาก แล้วก็นัวเนียเรื่องผู้หญิงนะตัวเองนอกใจภรรยานะคะ รอดมาโดยตลอดนะภรรยาก็อดทนมาโดยตลอดนะเขาก็ขู่ภรรยาว่าลองไปหาผัวใหม่สิหาคนที่หาเงินเลี้ยงเธอได้ดีอย่างนี้มีที่ไหน นี่คือเวรกรรมนะขู่เมียแล้วแต่เขาก็ให้คืออยู่ดีกินดีจริงๆเพราะว่ามันเป็นเงินสกปรกด้วยมันเป็นสีเทาครูไม่บอกว่าหน่วยงานไหนเราเป็นนะ ทุกคนก็เดาเอาเองแล้วกันมันก็มีเยอะเนาะ <laughs> ก็คือ อยู่มาวันหนึ่งเวรกรรมมีจริงขู่เมียไว้เยอะนะคะ เขาไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยแน่นอนผู้หญิงคนนี้สาธารณะอยู่แล้วผู้หญิงที่เป็นชู้เป็นมือที่สามเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนดีอยู่แล้วถูกไหมแต่ผู้หญิงคนนี้มันดันเป็นผู้หญิงของ ระดับบน พูดง่ายๆไปเหยียบหัวเสือไปเข้าเขาเรียกนะตีท้ายครัวคนที่เขาเป็นระดับบิ๊กลงมาแล้วเขาจับได้เท่านั้นแหละปลดทันที จากที่รายได้เดือนเป็นแสนๆกลายเป็นคนตกงานทันทีค่ะ แถมยังถูกขู่ฆ่าด้วย ไม่ออกก็ต้องออกอ่ะเพราะว่าไม่งั้น ตายได้ง่ายๆนี่ไง คนแบบเนี้ยคนที่เจออย่างนี้มาเนี่ยนะเจอเหตุการณ์เจอความเจ็บช้ำมาอย่างเงี้ยเจอความเขาอยากหายเขามาสะกดจิต หาย พอเขาตั้งใจสะกดจิตให้หายจริงๆเนี่ยนิสัยเจ้าชู้ที่เขาบอกว่าไม่หายไม่หายจริงๆไม่ใช่หรอกเขาไม่ได้อยากรักษาเขาไม่ได้อยากหายนะแล้วบางทีเนี่ย บางครั้งครูก็บอกว่าผู้หญิงบางคนก็เหมือนไม่ให้กำลังใจนะสันดานอย่างนี้ไม่มีทางหายหรอกมันเป็นอย่างนี้เป็นทั้งชาติเอาบางทีนะครูไม่ได้พูดเล่นนะบางทีถ้าเราให้กำลังใจเขาบอกเขาคุยกันดีถ้าเป็นคนที่สนิทกันคือสามีภรรยาบางคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ก่อนตั้งแต่สมัยมหาลัยตั้งแต่สมัยเรียนเนี้ยตั้งแต่บางคนคบกันตั้งแต่มัธยมถ้ามีความสนิทสนมระดับเพื่อนกันเนี่ย เวลาอารมณ์ดีๆเนี่ยคุยกันได้แล้วก็บอกเขาให้เขาเห็นถึงเธอเห็นไหมว่าโทษของการที่เธอเจ้าชู้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะเธอไปมีปัญหากับแผนกนั้นแผนกนี้เพราะไปนัวเนียกับผู้หญิงของแผนกโน้นแผนกนี้นึกออกไหมเพราะผู้หญิงที่เป็นมือที่สามเนี่ย มันมั่วอยู่แล้วมันไม่มีหิริโอตัปปะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องไปเหยียบเท้าใครสักคนนึกออกไหมมันเหมือนคุณไปเต้นในผับอะแล้วคุณก็ไปเหยียบเท้าคนนั้นคนนี้อยู่ว่าเดี๋ยวชักขาหลบทันเหยียบบ้างไม่เหยียบบ้างก็แล้วไปแต่ถ้าคุณไปเหยียบขาตัวใหญ่ๆอย่างเคสที่คุณเล่าให้ฟังว่าเป็นรัฐวิสาหกิจที่เขาเคย มีรายได้เดือนเป็นแสนน่ะ แล้วไปเหยียบตัวใหญ่เลยนะตัวมาเฟียเลยนะ คือขู่ฆ่าแล้วก็ต้องออกอ่ะ กลายเป็นคนตกงานไปเลย จริงๆแล้ววุฒิการศึกษาเขาไม่เยอะด้วยนะ คือคนเนี้ยที่ออกเนี่ย วุฒิรู้สึกจะไม่มีปริญญาด้วยสมัยก่อนเนี่ยสมัยคือเขาอายุเยอะแล้วนะ ยุคครูเนี่ยยุค Gen X เนี่ยก็ประมาณปวชปวสนี่คือแล้วเขาก็ได้สอบเข้าไปในหน่วยงานเนี้ยซึ่งเป็นแบบโอ้โหคนที่มี วุฒิรู้สึกจะปวชประมาณเนี้ย วุฒิแค่เนี้ยแต่รายได้เป็นแสนๆอ่ะ โอกาสในชีวิตมีกี่ครั้งที่คนจะได้รายได้แบบนี้เงินเดือนไม่ถึงแน่นอนมันไปได้อย่างอื่น <laughs> นึกออกใช่ไหมราชการอ่ะมันไปได้อย่างอื่น ได้เป็นแสนๆอ่ะ พอเขาออกมาปั๊บถูกขู่ฆ่าแล้วออกเพราะมันไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นนะถูกขู่ฆ่าแล้วออกมาปั๊บด้วยวุฒิปวชคุณจะไปเอารายได้หลักแสนได้จากไหนอีกไม่มีโอกาสแล้วและที่สะใจกว่านั้นคือเมียหลวงก็ไม่เอาแล้วจ้ะ รอซ้ำเติมรอเนี่ยเมียหลวงก็ไม่เอาแล้วจ้ะไม่มีใครเอาเลย เห็นไหมว่า ความเจ้าชู้มันมีปัญหาตรงนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเจ้าชู้ว่ะ ว่ะเรากลัวเจออย่างนี้แล้วทุกวันนี้ก็เจออยู่หลายคนเจออยู่นะ หลบไปหลบมาแบบไปไหนมาไหนแอบแอบซ่อนๆขึ้นรถต้องคอยดูนะแล้วถ้าวันหนึ่งสามีเขามาจับได้คุณจะโดนไล่ยิงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ที่ออกข่าวนี้แมปเลยครูจะไม่เอ่ยหลายคนรู้ค่ะว่าจุดจบของคนเจ้าชู้ไม่เคยจบสวยแต่นี้บางคนเขาคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก เราก็นะเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วเขามีปัญหาเรื่องสมองส่วนหน้าฮิริโอตัปปะนะคะเป็นคนที่พูดง่ายๆไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีไม่รู้คิดไม่รู้ไม่มีความเห็นใจคนอื่นเห็นแก่ตัวนั่นแหละคือเห็นแก่ตัวเพราะถ้าคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยเขาก็ต้องนึกถึงหัวอกของภรรยาหัวอกของแฟน เพราะคนเจ้าชู้มีคนความเห็นแก่ตัวสูงมากอยู่แล้วแล้วเรื่องอะไรที่เขาจะมารักษาถ้าเขารู้สึกว่าก็เขาได้อะเขามีแต่ได้ก็ได้อันนี้ก็เมียมีคนทำกับข้าวหุงข้าวดูแลบ้านดูแลชีวิตให้เขาสะดวกราบรื่นในการไปทำงานนะรีดผ้าให้เขาทำกับข้าวอะไรให้เขาส่วนผู้หญิงคนนึงก็เป็นของฟรีเป็นของที่มา entertain เขาทำให้เขาแบบดีกว่าไปซื้อกินบางคนคิดอย่างนี้บางคนมีมือที่สามเขาว่าดีกว่าไปซื้อกินแต่ขอโทษนะเขาจะบอกเมียน้อยแบบนั้นเหรอว่านี่ฉันมีเธอดีกว่าฉันไปซื้อกินซื้อกินครั้งละ 1,500 ฉันมีเธอแบบฉันแค่หาอพาร์ตเมนต์ให้ตังค์ใช้พาไปเที่ยวนิดหน่อยฉันก็ได้ฟรีตลอด เป็นประมาณแบบว่าถ้าเป็นสวนสนุกแบบประมาณสวนสยาม Dream World แบบบัตรสมาชิกรายปีอะไรประมาณเนี้ย ถามจริงๆเขาจะพูดแบบนั้นกับเมียน้อยไหมเมียน้อยไม่รู้หรอกว่าเขาพูดทำไมครูรู้ว่าเขาพูดครูจะแต่งเรื่องขึ้นมาเหรอ ครูได้ยินสามีพูดแบบนั้นจริงๆเขาพูดกับเมียหลวง เมียหลวงบันทึกเทปมา เขาพูดจริงๆเขาเรียกเมียน้อยว่าอีเรียกว่าอีแล้วบางทีก็เรียกกะด้วย เขาไม่ได้ให้เกียรติคุณหรอกนะแต่เวลาเขาอยู่ต่อหน้าเมียน้อย เขาจะพูดอย่างนั้นเหรอ เขาจะพูดเหรอว่าทุกวันนี้ฉันเห็นเธอเป็นแบบบัตรรายปีเป็นแบบไม่ต้องมาซื้อกินเป็นครั้งๆไปฉันแบบเขาไม่พูดค่ะ แล้วเขาต้องบอกว่าไงเขาบอกว่ารักค่ะรักแล้วก็เกลียดอีเมียหลวงมากเลยเมียหลวงนี่เป็นยักษ์ขโมงขีอันเป็นอะไรนะผีเสื้อสมุทรส่วนเธอเป็นนางเงือกน้อยปะโถนางเงือกน้อยโดนหลอกทั้งนั้นเลยเกือบทั้งหมดเลยนาง นะ ฉลาดด้วย สวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าเฮ้ยมันเสียโอกาส ถ้าเรามานั่งโดนคนหน้าหม้อหลอกแบบนี้แล้วเมื่อไหร่เราจะเจอคนดี เจอคนดีเขาก็เข้ามาไม่ได้ถูกป่ะอ่ะกลับมาที่ <laughs> คนที่อยากหายเจ้าชู้ ถ้าคุณรู้ว่าเอ้ยมันทำให้ชีวิตคุณอับปาง เอาเวลาไปทำมาหากิน เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองทำเพิ่มทักษะในหน้าที่การงานให้คุณเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเป็นพ่อที่ดีขึ้น เป็นสามีที่ภรรยาชื่นชม หรือว่าเป็นพ่อที่ลูกนับถือ ไม่ใช่ลูกพูดถึงคุณปั๊บลูกถอนหายใจ คุณไม่อาย แต่ลูกอายมีพ่อแบบนี้เขาก็อายนะเอาจริงเด็กเขาอายแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเออว่ะวันดีคืนดีเกิดว่าคุณเดินไปโขกขอบโต๊ะโขกตู้โขกอะไรมาปึ๊กเฮ้ยนึกขึ้นได้ว่ะอยากเลิกเจ้าชู้ ค่อยติดต่อมา ตัวคนคนนั้นนะต้องติดต่อมานะ ภรรยาห้ามและห้ามไปจ่ายเงินให้เขาด้วยห้ามไปจองให้เขาด้วยการที่คุณไปจองให้เขาแสดงว่าเขาไม่ได้อยากครูไม่รับจองเพราะแสดงว่าเขาไม่ได้อยากหายต้องตัวเขาเองจองมานะบางคนมีจองมาแล้วมาทำก็ลอกก็ติกใส่ครูโดนบล็อกนะครูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ จะมาทำมันมาหยอดเยอะนะโดนทุกรายค่ะบล็อกหมดค่ะไม่คุยด้วยนะ บางทีแค่มาโพสเนี่ยแอดมินครูก็โหดโหดพอๆกัน <laughs> เราไม่ใช่เพื่อนเล่น เราต้องการให้คุณหายเราต้องการให้คุณมีชีวิตที่ดีจริงๆเฮ้ยความเจ้าชู้เนี่ยมันเป็นความเสเพลมันไม่ใช่เสน่ห์เราไปเข้าใจผิดเนี่ยเราไปเข้าใจผิดว่าฉันมีเสน่ห์เว้ยฉันฮอตเว้ยไม่ค่ะมันเป็นความไม่เอาถ่าน ไม่เอาโลไม่เอาพาย มันเป็น นึกออกไหมมันเป็นนิสัยเด็ก นิสัยของคนไม่มีความรับผิดชอบไม่รู้ผิดชอบชั่วดีแล้วก็เห็นแก่ตัวด้วยไม่เห็นมีอะไรเป็นข้อดีเลยมันไม่ใช่เสน่ห์ลูกมันเป็นเสนียดนะถ้าเราไม่อยากมีนิสัยเสนียดแบบนี้เราค่อยรักษาแล้วถ้าเอาจริงนะถ้าคุณตั้งใจคุณฟังคลิปนี้ดีๆนะถ้าครูบอกว่ามันเป็นเสนียดมันทำให้ชีวิตล่มจมคุณดูข่าวเยอะแยะไปหมดนะดาราคนมีชื่อเสียงพอนอกใจปั๊บงานหายเลยงานหดงานหายเลยเห็นไหมว่ามันเป็นหายนะไม่มีใครจ้างไม่มีใครเอาถูกไหมเพราะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราอยากหายถ้าคุณฟังคลิปนี้ดีๆคุณไม่ต้องมาหาครูคุณไม่ต้องจองเวลาคุณไม่ต้องมาสะกดจิตคุณฟังแล้วคุณอยากหายคุณหายได้ นะคะไม่ต้องมาถึงครูเราเอาจริงๆนะคนอยากจะหายจริงๆแต่ที่ผ่านมาไม่มี ที่ไม่หายก็เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังคิดไม่ได้ คุณยังคิดไม่ได้คุณยังไม่โตคุณยังคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องเท่เว้ยมีผู้หญิงมาชอบหลายคนมีเมียแล้วยังจะมีผู้หญิงคนอื่นมาชอบอีกนะ คุณคิดว่าเป็นคุณเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไงมันนั้นคุณก็เลยไม่ต้องมาสะกดจิตสมมติภรรยาที่ต้องการให้สามีมาสะกดจิตนะต้องการให้แฟนมาสะกดจิตเนี่ยเอาคลิปนี้เขาดูดีกว่าตายเขาจะเกลียดครูอีกไหมเนี่ย เอาจริงๆนะครูพูดความจริงนะ ครูไม่ต้องการให้คุณมาจองด้วยนะ คุณแค่คิดได้นะว่าอะไรคุณเพราะว่าชีวิตเนี่ยมันยังอีกยาวไกล คิดให้ไกลนะแทนที่เอาเวลาที่จะไป คุยไลน์อะไรอะแบบนุ้งนิ้งกระมุ้งกระมิ้งอะไรแบบจุบุจุบุอะไรแบบเนี้ยโคตรเสียเวลาเลยเอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกคุณต้องใจว่าโลกนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากใครปรับตัวได้คนนั้นรอดใครปรับตัวไม่ได้คนนั้นก็ไม่รอดโอ๊ยอะไรอะเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคือมันมีบางคนที่เขาขายได้เขาอยู่ได้เพราะว่าเขาปรับตัวได้ใช่เปล่าหรือบางทีเราจะกังวลว่ายุคนี้ AI มันเข้ามาเดี๋ยว AI มันจะมาแย่งงานเดี๋ยวเราจะไม่มีงานทำเดี๋ยวเอาเวลาที่มานั่งทำเรื่องไร้สาระที่คุณคิดว่าคลายเครียดผู้ชายบางคนมีเมียน้อยเพื่อคลายเครียดเท่านั้นเองนะมีไว้เป็น entertain มีเอาไว้แบบทำให้ฉันลืมโลกแห่งความเป็นจริงเพราะโลกแห่งความเป็นจริงคือคุณเป็นคนห่วยแตกเป็นคนไม่มีอนาคตแต่คุณมานั่งแบบว่าสร้าง story ขึ้นมานะให้ ขายฝันว่าคุณรวยอย่างงั้นอย่างนี้ให้ผู้หญิงมาแล้วคุณก็แบบสร้างโลกแบบ puppy love เพราะคุณต้องการความรักคุณต้องการแบบเขาเรียกนะความฮอร์โมนหรือความหวานแหววที่คุณเคยได้จากภรรยาตอนที่รักกันใหม่ๆแล้วตอนนี้มันไม่มีแล้วใช่เปล่าคุณต้องเข้าใจว่าโตแล้วไม่มีแล้วก็คือไม่มีแล้วไม่ต้องไปหาจากแหล่งอื่นเพราะนั่นน่ะมันเป็นสิ่งผิดบาปคุณจะเอาสิ่งผิดบาปมาแทน อย่างนี้ไม่ได้คุณก็ต้องรู้ว่าความรักเนี่ยพอแต่งงานกันมานานๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปในรูปแบบของเซโรโทนินนะคะในรูปแบบของออกซิโทซิน เซโรโทนินคือความสงบสุขออกซิโทซินคือความอบอุ่น นะคะไอ้โดปามีนที่แบบโอ๊ยเจอจากแล้วหัวใจเต้นเร็วอุ๊ยแบบวิกระดุกระด้าอะไรนะเสียงสงเสียงสองอันนั้นเป็นคล้ายๆโดปามีนมันเป็นความสุขแบบหวือหวาความสุขระยะสั้นมันไม่ใช่ความสุขระยะยาวไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืนนะคะแทนที่เราจะไปหาผู้หญิงมาทำให้เรากระดี้กระด้ามาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยนั่นน่ะคุณต้องการโดปามีนซึ่งโดปามีนน่ะส่วนใหญ่จะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้อิบหายซะมากกว่ายกเว้นว่าคุณใช้โดปามีนในเรื่องของหน้าที่การงานการกีฬาอยากจะชนะอยากจะได้เหรียญทองอยากจะวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นที่1อันนั้นน่ะเป็นโดปามีนที่มีประโยชน์แต่ถ้าโดปามีนประเภทนี้อุ๊ยฉันต้อง จีบผู้หญิงหรือผู้โดปามีนของผู้หญิงที่ผิดอะไรนะไม่ถูกวิธีก็มีเช่นอะไรติดการช็อปปิงออนไลน์แบบโอ๊ยฉันช็อปแล้วฉันรู้สึกว่าฉันมีอำนาจอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เหมือนกันโดปามีนไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นยกเว้นว่าเอาไปใช้ในเรื่องของอาชีพการงานธุรกิจการกีฬานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีไอ้โดปามีนตรงนั้นคุณต้องมามีความสุขกับความที่มีครอบครัวอบอุ่นคุณต้องเปลี่ยนความรูปแบบของความสุขมาเป็นออกซิโทซินคุณต้องรักครอบครัวนะคะเรื่องมันยาวเอาเป็นว่าถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณคิดได้ก็ครูก็ยินดีด้วยแต่ว่าถ้าใครที่คิดไม่ได้หรือรู้สึกว่าอยากจะได้ตัวช่วยค่อยจองมาแต่อย่างที่ครูบอกนะห้ามถ้ามาหยอดมาทำหน้าหม้อแถวนี้บล็อกอย่างเดียวเลยนะแทนที่คุณจะหายนะ แล้วก็ส่วนภรรยานะคะไม่ต้องพาเขามาค่ะ ถ้าเขาไม่ได้อยากมาเพราะว่าการที่เขาอยากหายเจ้าชู้มันต้องเป็นความต้องการของเขาเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ถ้าเขาอยากมีชีวิตโหลยโถ้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครูก็ช่วยไม่ได้ใครก็ช่วยไม่ได้โอเคนะโอเคถ้าใครที่ต้องการปรึกษา add ไลน์จองเวลานะคะ 0897456111 ค่ะ